เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับนะครับพืชผักสวนครัวที่ปลูกง่ายขายเร็วได้เงินไวนะครับ ก็เป็นข้อมูลดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังเริ่มในการที่จะปลูกผักนะครับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเป็นพืชชนิดไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่เรา ชีวิตของเราประจำวันของเรานะครับที่เราจะปลูกนะครับ ครับมาเริ่มต้นที่อันดับ 10 กันเลยนะครับ ครับสำหรับอันดับ 10 นะครับในวันนี้นะครับคือ ขึ้นช่ายนะครับขึ้นช่ายก็เป็นพืชผักสวนครัวที่หลายๆคนก็รู้จักกันดีนะครับ ก็มีกลิ่นฉุนนะครับแต่บางคนก็หอมสำหรับตัวผมนี่ผมชอบนะครับผมว่ามันหอมดีอันดับที่ 2 ของเรานะครับอันดับที่ 2 ของเราได้แก่ต้นอ่อนทานตะวันนะครับสำหรับต้นอ่อนทานตะวันก็เป็นผักสวนครัวนะครับ ชนิดใหม่มาแรงเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เห็นว่าหลายๆคนก็ปลูก นะครับในการทำปลูกนะครับเป็นแบบออร์แกนิกส่งขายนะครับ เพราะว่า ในการปลูกต้นอ่อนทานตะวันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีอะไรปรุงแต่งนะครับเพราะว่าปลูกในระยะเวลาแค่7 วันนะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับก็เป็นที่ต้องการของตลาด ครับต้นอ่อนทานตะวันนะครับเป็นพืชที่ผักสวนครัวที่ปลูกได้ง่ายครับแถม ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับคนที่รักอาหารคลีนนะครับ ก็จะชอบนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันหนึ่งของเรากันแล้วนะครับก็อันดับที่1ของเราก็เป็นผักพืชผักสวนครัวที่ อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะครับทุกคนต้องเคยกินแน่นอนนะครับ ใครที่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ไม่พลาดเลยนะครับไอตัวนี้อร่อยมากครับผมใส่กับก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันดับที่1ของเราได้แก่ ถั่วงอกครับผมถั่วงอกเป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะครับแล้วก็ทำรายได้มหาศาลให้กับหลายๆคนมาแล้วนะครับสำหรับถั่วงอก ก็มีระยะเวลาเก็บเกี่ยว ครับถั่วงอกก็มีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 3-4 วันนะครับในการเก็บเกี่ยวนะครับ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดถั่วงอกแล้วครับอีกประมาณ3 วันแค่นั้นครับ เก็บเกี่ยวนะครับไปขายได้นะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วนะครับใครที่กำลังสนใจอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรนะครับที่จะต้องการ พืชผลทางการเกษตรหรือว่าปลูกผักขายหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็นำข้อมูลดีๆที่ผมนำมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ก็นำมาเป็นแนวทางนะครับในการ หารายได้เสริมนะครับ เพราะว่าก็เป็นพืชผักที่สามารถปลูกได้ทั่วไปนะครับปลูกไม่ยากนะครับสิ่งเหล่านี้ก็สามารถทำเงินได้รวดเร็วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับ 10 อันดับผักปลูกง่าย ขายเร็วรวยไวนะครับในวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมช่อง
ก็ได้ขายคู่มืออยู่เมื่อวานก็ได้ขาย100 200-300
ครับผม
ขนาดดินซุ่มกับคาก็คือมันแตกหล่นล่ะ
ครับ อืม
บาดขันหอดยามฝนมันก็สิเปื่อยบัดนี้ม้วนเฟืองนี่
ครับ ถ้าไผบ่มีฟางนี่ใส่แกบได้บ่ครับ
โอ้ยแฮงแต่ดีแล้วพุ่นน่ะ
แกบยังดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ แฮงแต่หัวใหญ่ละแกม
ครับ
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใด ใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ยลั่นนา
เมื่อนี้บ้านนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเทคนิคการปลูกข่าครับ นี่ครับ ปลูกข่า แปลงของคุณพ่อวันนามัทผา พิกัดบ้านข้ามบอนครับ ตำบลบ้านตุมอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี นี่ครับ ปลูกข่า เทิงร่องก็มีบักเขือ ตรงกลางก็มีแปลงผักครับนี่ต้นหอม อันนี้ก็มีมันมีไม้ป่าหอมนะครับเด้อคุณพ่อเป็นเฮ็ดดีแฮง นี่ครับเจ้าของแปลงคุณพ่อวันนามัตผาสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับ สุดยอดไอเดียการปลูกข่านะพ่อเนาะ
ครับครับพอได้อยู่ได้กินน้ำเพิ่นนี่ละ
ครับ ปลูกข่านะครับ ดูแลอย่างสี่ก็สามารถมีรายได้มีผลผลิตทั้งปีแล้วก็มีเงินใส่พ่อได้อยู่นะครับเด้อ ถามว่ายากบ่ครับพ่อปลูกข่านี่
มันก็ ธรรมดา
ครับ บ่ยาก
ครับ
นะพ่อเนาะ
มันก็อยู่ในความดูแลเฮามาเบิ่งมีหญ้ามียุงเฮาก็มาเอาออก
ครับผม
มาซับมาหยังออกก็คันมันเฮามีบ่มีธุระหยังเฮาก็เอาเฟืองเอาหยังมาปกให้มันแหน่เพราะให้หน้าดินมันซุ่ม คันหน้าดินซุ่มก็ค่าก็คือมันแตกหล่นล่ะ
ครับ
บาดคันฮอดยามฝนมันก็สิเปื่อยบัดนี้ม้วนเฟืองนี่
ครับ ถ้าไผบ่มีฟางนี่ใส่แกบได้บ่ครับ
โอ้ยแฮงแต่ดีแล้วพุ่นน่ะ
แกบยังดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ แฮงแต่หัวใหญ่ล่ะแกบ
ครับ
คือซ่าน้ำผมอยากไปอยากได้หยังก็ขี้มันเพิ่นนะมาใส่
ครับครับ ว่าง่ายๆสิเป็นหยังก็ได้เป็นฟางเป็นหญ้าเป็นแกบเป็นกากมันก็ได้
ครับ
ขอให้มีหยังคุ้มหน้าดินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
รักษาความชื้นแตกหมด
แตกเบิด ดีเอาโลด
นี่คือ ความลับเลยนะครับพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะก็ซ้ำนี่เห็นบ่ คันดินมันมีความชื้นบักพริกเห็นมัน
ครับ
สิได้ไปใส่หยังมันบักพริกนี่
น้ำ พี่ก็เขียวดีได้รับอานิสงส์
ครับ
น้ำก็สองมือเทื่อหนึ่งนะครับเด้อปุ๋ยเคมีปีละเทื่อปุ๋ยคอกเด้อพอ
ครับ คันเฮามีหลายเฮาใส่อันนี้แฮ่งแต่ดี
ที่ดินเพียง1ไร่ อาจดูไม่มากมายนัก แต่หากมีการศึกษาจัดระเบียบกระบวนการคิดและวางแผนอย่างรอบคอบ เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า สามารถสร้างรายได้ได้ และสร้างความสุขให้กับครอบครัวได้อย่างยั่งยืน ด้วยการทำเกษตรผสมผสานพื้นที่1ไร่ จะมีการแบ่งการใช้สอยออกเป็น2ส่วนคือ ส่วนสำหรับสร้างที่อยู่อาศัย และส่วนสำหรับปลูกพืชผลทางการเกษตร โดยได้มีการศึกษาของคุณวิรยุทธ์ศรีเรอจันทร์ นักวิสาหกิจชุมชนเพชรพิมาย จะมาแนะนำให้แบ่งพื้นที่1งานสำหรับสร้างบ้านและบ่อเก็บน้ำ และพื้นที่เหลืออีก3งานสำหรับการเพาะปลูก ซึ่งจะเน้นการปลูกพืช3ระยะคือ 1. ระยะสั้น 2. ระยะกลาง 3. ระยะยาว พืชระยะสั้นเป็นพืชที่ใช้ระยะเวลาในการปลูกสั้น เน้นเก็บไว้ทานในครอบครัว และหากมีจำนวนมากเกินความต้องการ ก็สามารถนำมาขายเพื่อเป็นรายได้ เพื่อนำมาจ่ายใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่เนื่องจากเรามีพื้นที่น้อย จึงต้องวางแผนในการปลูก เลือกพันธุ์ผักที่เหมาะสม ได้ราคาดี พืชระยะยาว เราเน้นเป็นกลุ่มไม้เศรษฐกิจที่ต้องระยะเวลาในการปลูกหลายปี กว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวหรือใช้ประโยชน์ได้ เช่น ปลูกสักทอง ปลูกยางนา ปลูกไม้เต็ง ปลูกไม้แดง หรือไม้ประดู่ เป็นต้น โดยต้นไม้เหล่านี้เราจะเน้นปลูกตามแนวเขตแดน หรือปลูกเป็นรั้ว เน้นปลูกช่วงฤดูฝน ซึ่งแนวชายแดนของพื้นที่1ไร่ จะมีความยาวมากถึง 160 เมตร หากเราปลูกต้นไม้ระยะ 2 เมตรต่อต้น เราก็จะได้ไม้เศรษฐกิจ 80 ต้นในช่วงระยะที่ไม้เศรษฐกิจเหล่านี้กำลังเติบโต ในช่วงแรกในการเริ่มต้นนั้น รายได้เราอาจจะได้ต่อเดือนอาจจะเป็นหลักพัน แต่ในปีต่อๆไปเมื่อต้นไม้โตขึ้น ออกดอกออกผลมากขึ้น เราก็จะมีรายได้มากขึ้นตามไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อย่าลืม เราควรที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เรียบง่าย ที่สำคัญก็คือไม่ใช้จ่ายเกินตัว แถมท้ายด้วยข้อดีของการปลูกพืชในพื้นที่น้อย คือ 1. เราสามารถดูแลและควบคุมได้ทั่วถึง 2. เราไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานเยอะ สามารถทำเองได้ภายในครอบครัวได้ 3. เนื่องจากมีพื้นที่ที่จำกัด จึงต้องปลูกพืชผสมผสาน ทำให้เรามีความเสี่ยงน้อย และการเริ่มต้นแบบเล็กๆ เมื่อได้รับผลตอบแทนที่ดี และมีประสบการณ์มากขึ้น เราก็จะสามารถที่จะขยายเพิ่มเติมได้นั่นเอง สวัสดีครับ